มังคุด ชื่อท้องถิ่น แมงคุด ลักษณะของพืช มังคุดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ใบใหญ่หนาและแข็ง ดอกเป็นช่อ แบ่งได้เป็นดอกตัวผู้กับดอกตัวเมีย ดอกตัวผู้เป็นสีเหลืองอมแดงหรือสีม่วง ส่วนดอกตัวเมียสีชมพูเข้ม ส่วนที่ใช้เป็นยา เปลือกผลแห้ง รสและสรรพคุณยาไทย รสฝาด แก้ท้องเสีย บิด มูกเลือด ในชนบทมักใช้น้ำต้มเปลือกมังคุดล้างแผล ช่วยให้แผลหายเร็ว วิธีใช้ มังคุดใช้เป็นยารักษา ดังนี้ หนึ่ง อาการท้องเสีย ใช้เปลือกผลตากแห้ง ต้มกับน้ำปูนใส หรือฝนกับน้ำดื่ม สอง บิด คือปวดเบ่ง มีมูก และอาจมีเลือดด้วย ให้ใช้เปลือกผลแห้งประมาณ หนึ่งส่วนสอง ผล หรือ สี่ กรัม ย่างไฟให้เกรียม ฝนกับน้ำปูนใสประมาณครึ่งแก้ว หรือบดเป็นผงละลายน้ำข้าว ที่เป็นน้ำข้าวเช็ด หรือน้ำสุก ดื่มทุกสองชั่วโมง